ใครยังไม่ได้ช้อน
มื้อกลางวันนี้สุดยอดเลยนะเนี่ย
เอาไหมไม่พอเอาอีกเดี๋ยวเหลือเสียดายมัน
ได้กินที่ไหนนะเนี่ย
ไข่ต้มก็มีนะ
นี่ค่ะไข่ต้มคนละใบ เอาค่ะ ไข่ต้มมาเผื่อแล้วคนละใบเอาพี่คะ
หนึ่งจาน
ได้แล้วนะขอบคุณค่ะ ได้ยัง
มีไข่มีหมู ไข่
เขาบอกใบมันกินอร่อยนะ
เข้าห้องน้ำห้องท่ากันที่คลองแล้วก็มุ่งหน้าสู่มหาราช
เอาเข้าห้องน้ำกันแล้วเหรอ
เข้าห้องน้ำกันแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
จะเข้าไหมเข้าธรรมชาติได้นะ
ไม่ค่ะยังหนูตรงไหนก็ได้หนูไม่
มันล้มค่ะขวางทาง
ห้องน้ำธรรมชาติมีนะ
จ้า หนูเป็นคนไม่ซีอุ้ยต้องคูณธรรมชาติใหญ่โตมาก โอ้โห
ไปเข้าสู่มหาราช
นี่ คูณป่า
ไหนๆก็เข้าป่ามาแล้วไปก็ไป ถึงไหนถึงกัน ถ้าใครไม่ไปลงรถตรงนี้ได้ไหมคอยที่นี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับหรือมะรืนนี้มารับได้เปล่าพี่ มะรืนนี้มารับนะ
ครับ
มีเซเว่นไหม
คุยกันใหญ่ข้างใน
ความชื่นได้
เรื่องคุยต้องยกให้จับโป
โอ้ยออกจากบ้านมาสุดยอดเลยครับผม
แก เป็นคนสนุกมั้ง
สนุกเขาคุยสนุก
ยิ่งถ้ากึบๆหน่อยนะ
จะปล่อยช่วง
เต็มเลย เนี่ยฝั่งขวาเนี่ย
ดูถนนขึ้นมหาราช
เนี่ยกำลังแก่เลยนี่โอ้ยเนี่ยมะขามป้อมป่าลูกมันจะเล็กๆอย่างนี้
โอ้โห
นี่ไงพี่เนี่ยกิ่งโดเนี่ย
นี่
โดมาเนี่ยดกจะตายเนี่ย
นั่นน่ะ มะขามป้อมป่านั่นน่ะ
เห็นป่ะเนี่ยกิ่งโดมาเนี่ย
นี่ทางขึ้นมหาราชนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
จับโปไม่อยากมาพรุ่งนี้ไงจับโปกลัวมันจะดิ่งยาวออกไม่ทัน
แกกลัวใช่แกกลัวขากลับดูแล้วดูลักษณะเลย
แสนทรหดเลย ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถนนขรุขระ หิน ต้อง เพียบเลย
ร้อนคอแล้วทีเนี้ย
ตรงที่ไม่ร้อนเนาะ
อุ้ย
ก็ลอง
สดชื่นเลยกลางทางเนี่ย ตรงนี้นี่สุดยอดเลย
เออหมอหรือสิ่งใดเยอะก็แตะก็ได้
ก็ เป็นลำธาร เล็กๆอยู่นะแต่ก็มีน้ำน่าจะไหลตลอดทั้งปี
ได้แล้วเนาะตัวนี้เนาะ ธรรมชาติ ตรงนี้ละ ก็ไปเลยพี่
ได้ครับ เรามาจอดกินข้าวเที่ยง กลางทางเลย
ใครยังไม่ได้ช้อน
มื้อกลางวันนี้สุดยอดเลยนะเนี่ย
เอาไหมไม่พอเอาอีกเดี๋ยวเหลือเสียดายมัน
ได้กินที่ไหนนะเนี่ย
เฮ้ยไข่ต้มก็มีนะ
นี่ค่ะไข่ต้มคนละใบ เอาค่ะไข่ต้มมาเผื่อแล้วคนละใบเอาพี่คะ
หนึ่งจาน
ได้แล้วนะโอเคค่ะได้ยัง
มีไข่มีหมู ไข่เจียวนะ
หมดยังหมดแล้วใช่ไหมหมูน้อย
มา อาจารย์บอ ไม่กินเหรอข้าวอ่ะ มาดิ